สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่กับเกม The Exit นะครับ ก็เป็นเกมที่ง่ายมากครับ ถ้าเราเห็นอะไรที่ผิดแปลกไปจากเดิมๆนะ ให้เราหันหลังกลับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันถูกต้องแล้วไม่มีอะไรผิดปกติให้เดินข้างหน้านะครับ เกมมีทั้งหมดน่าจะแปดเลเวลนะครับ ก็เดาว่า ครั้งแรกเนี่ยน่าจะถูกเนาะ เพราะว่าเราไม่น่าจะมีอะไรผิดปกตินะครับ ประตูสามบาน ประตูบานนี้ อ่า ลูกบิดอยู่ทางซ้ายมือหมดนะครับ ตัวอักษรนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมเดี๋ยวนะ ขออนุญาตปรับนิดนึง <laughs> พอดีว่ามัน อ้าว เขาไม่มี frame rate เหรอเนี่ย โอเค ไม่มีก็ไม่มีก็เล่นทั้งแบบนี้เลยครับ ไป ลุยเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่มีป้ายบอกว่าเรา เราถูก เรา เราถูกหรือยังอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองวิ่งดูใหม่อีกรอบนะครับ อันนี้ไฟแดงอะไรปกติเนาะ เฮ้ย แสดงว่าผิดเว้ยคุณผู้ชม ถ้าอย่างเงี้ย อย่างงี้คือผิดนะครับ อ่ะ มันต้องมีถูกสักรอบเลยวะ เห็นนะ ข้างบนมีฝ้า ฝ้าทางซ้าย แล้วก็ขวา ประตูสามบานปกติ ไอ้ลุงเดินถือมือถือนะ แล้วก็ เอ่อ ถือกระเป๋า หน้าตาปกติมาก อันนี้แบบสแกนแบบเร็วๆนะครับ อ้าว โอเค นี่ไงป้ายมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่เลเวลศูนย์อยู่นะ ไป รอบนี้ต้องพึ่งการสังเกตดีๆหน่อย นี่มันมีกล้องวงจรตรงนั้นด้วยเหรอ มีช่อง A ครับ เพิ่มเข้ามา กลับ กลับไหม กลับก่อน มีช่อง A กับกล้องวงจรสองจุดนะ นี่ไง เวลหนึ่งแล้ว รอบนี้ โอเค มีช่อง A แล้วก็มีกล้องวงจรนะครับ ใช่ไหม แล้วก็มีประตูสามบาน ไอ้ลุงก็เดินถือมือถือปกตินะครับ อืม อันนี้น่าจะปกตินะผมว่า กดเปิดได้ไหม เช็คดูนะครับ อืม ก็ไม่น่าจะผิดปกติอะไรนะ ไป ไม่ผ่านไม่เลิกอะวันนี้ อ้าว เวลสองแล้วครับคุณผู้ชม ไปครับ อ่า นี่ข้างนอก อ่า ข้างนอกข้างหน้าเป็นบันไดนะครับ อันนี้ผิดปกติแน่นอน เรากลับเลย เวลสามแล้ว อู้ มาแล้วครับรอบนี้ มีช่องแอร์แล้วก็มีกล้องวงจรมีฝ้าสองอันนะครับ เออว่าแต่จริงๆรายละเอียดตรงป้ายนี่ก็มีส่วนนะ เดียซิส อ่า อันนี้ลุงปกติเลยลุงปกติ ไหนเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ส่วนป้ายนี่ก็ หัวป้ายมันปกตินะครับ ผมขอดูประตูก่อน เชี่ยผมว่ามันไม่ค่อยน่าไม่ค่อยน่าไว้วางใจเออรอบเนี้ย อ่ะแต่ไป อ่าเวลสี่แล้วคุณผู้ชมแป๊บเดียวมาครึ่งทางแล้วว่ะ <laughs> เออมาแล้วรอบนี้ มีฝ้ามีกล้องปกตินะครับ มีป้าย ป้ายก็ปกติเนาะ ลุง เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่าพื้นสีเหลืองมันไม่ ลุงก็ปกติมากเลยครับ อืม ผมขอดูประตูเพื่อความมั่นใจ รอบนี้มันมันแลดูปกติมากเลย ระแวงนะเนี่ยทำเป็นเล่นไหม ไปดู อ่า เวลห้าแล้วครับ เฮ้ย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 คุณพี่ทำไมคุณพี่เดินเร็วขนาดนั้นอะ <laughs> แล้วลุงแม่งดูดิดูมันเดินดูมันเดิน <laughs> ลุงหนีอะไรมาเราหนีด้วยแล้วกันอะเวลหกแล้วครับ เวลหกมารอบนี้มีกล้องมีฝ้ามี มีที่ระบายอากาศ มีประตูสามบานเหมือนเดิมนะครับ แล้วรอบนี้ไอ้ลุงปกติไหม ลุงปกติเลย เออ ป้ายก็ปกตินะครับ ปกติว่าขอดูเพื่อความ เพื่อความชัวร์อืม ส่วนประตูก็ปกตินะครับ เฮ้ย แน่แน่ลูกบิดอยู่ตรงกลางไปกลับเลย มันลูกบิดต้องอยู่ซ้ายนะ เฮ้ยเชี่ย เวลเจ็ด แล้วทำไมลุงมาอยู่ตรงนี้อะแปลกๆนะเนี่ย เวลเจ็ดแล้วครับ ปกติวิ่งมาไม่เคยเห็นลุงหยุดนะ เอ่อ รอบนี้เหมือนลุงจะเดินนะปกติอีกแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็มีฝ้าสองจุดกล้อง แล้วก็มีที่ระบายอากาศเนาะ รอบนี้ลุงปกตินะครับ อ่าประตูปกติมาก คือผมไม่รู้ว่าการที่เรามาเจอลุงยืนรอตรงนั้นเนี่ย เราต้องหันหลังกลับหรือเปล่า แต่ประเด็นคือลุงอ่ะ ยังเดินไปไม่ถึงป้ายที่จะเริ่มเวลเจ็ดใหม่ไง เออ มันน่าคิดนะครับ เพราะงั้นรอบนี้ผมจะตรงไปข้างหน้านะครับ ถ้าผิดก็คือแม่งชัดเจนละ อ้าว เวลแปด ถูกต้องครับคุณผู้ชมเนี่ยไม่เจอลุงนะ เมื่อกี้เจอเฉยเลย ขอแบบ ขออะไรที่มันแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวได้ไหม รอบเนี้ย แป๊บเดียวมาเวลแปดแล้วคุณผู้ชม แล้วลุงรอบนี้มาลุงก็ปกติอีกแล้วนะ อืม ลุงปกติ ประตูปกตินะครับ ป้ายก็ อันนี้มันเป็นป้ายนี้เหรอ เหรอวะ อืม ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ลูกบงลูกบิดก็ปกติ แต่ผมไม่มั่นใจว่าป้ายนี้มัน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 มีปะตอนแรกอะมันเคยมีด้วยเหรอวะทำไมผมไม่คุ้นเลย คุ้นคุ้นแค่ไอ้สามป้ายหน้าแล้วก็ไอ้ผู้หญิงเนี่ย อืม เอาแล้วไง ก็น่าจะมีปกติเนาะ ข้างบนข้างบนก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ไป งั้นเรามุ่งเลย อ้าว แล้วแล้วในที่สุดเราก็ผ่านนะคุณผู้ชม <laughs> เป็นการแคสเกมที่จบไวที่สุดในชีวิตผมเลย อะไรวะเนี่ย คือด้วยความที่ก็เคยเห็นมานะ เคยเห็นมาว่าว่ามันมันเล่นยังไงนะ พอเข้าใจคอนเซปต์อยู่ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องพึ่งการสังเกตเนาะ แต่นี่เป็นการจบไวที่สุดในชีวิตผมเลย อ่ะ ไปไว้เจอกันใหม่โปรเจกต์หน้าครับ แล้วเขาบอกว่าขอขอบคุณสำหรับการเล่น Underground Passageway นะครับ แล้วก็ขออภัยสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นนะครับ เรายังมีสิ่งผิดปกติ เอ่อ สิ่งผิดปกติ ยี่สิบเจ็ด รายการนะครับ ที่เรายังไม่เจอนะ เออ แล้วก็ขอบคุณสำหรับความเข้าใจแล้วก็ความร่วมมือของคุณ คือผมว่าป้ายเนี้ยน่าจะบอกประมาณว่ามันบางทีมันเจนสุ่มมาใช่ไหมล่ะ เหมือนเขาสร้างไว้ราวๆสัก สามสิบ รายการป่ะ ความผิดปกติอะ แล้วมันเจนสุ่มนะ บางทีก็เจนสุ่มมาไม่ไม่ขึ้นนะครับ บางทีบางทีขึ้นปกติมากกว่าอะไรแบบนี้ เออ ก็เลย ก็เลยต้องให้เล่นหลายรอบนะครับ จะได้เจอความผิดปกติเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วน เอ่อ ใครเล่นอะไรยังไงก็ลองโหลด ลอง ไม่ใช่โหลดดี ลองซื้อมาเล่นดูนะครับ เออ นี่ผมก็ลองวิ่งมั่วๆดูนะเนี่ย มันก็ผ่านแล้วหนึ่งนะครับ แล้วสิ่งผิดปกติมันก็ส่วนใหญ่ก็จะ มันก็จะสังเกตได้ประมาณนึงอะครับ อันนี้ผมว่าสองอีกปะ สอง โอเค อันนี้ผมจะทำลองทำ challenge แบบวิ่งอย่างเดียวไม่พักนะครับ เราจะสังเกตให้ครบทุก detail ไปผมว่ารอบนี้สามเชื่อปะ สามว่ะ สามว่ะ มาแล้วว่ะ เอาแบบทุก detail นะผมผมวิ่งอย่างเดียวผมแบบ sprint โอ้ยเชียเชียเชียโอ้ my god ไอ้เชียเอ้ยดูมันเซอร์ไพรส์ผม อ้าวสี่แล้วคุณผู้ชม นี่ผม sprint อย่างเดียวนะผมแบบผมไม่หยุดวิ่งนะ ไอ้เชี่ยเดี๋ยวประตูสองบานไม่ใช่เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้สะดุดตรงประตูนะ แหม ห้าแล้วครับ ได้ <laughs> challenge ตัวเองรอบหนึ่งนะเนี่ยเราการเล่นเกมเนี้ย โอ้ยไอเชี่ยมีหุ่นมีหุ่น มีหุ่นอยู่ขอบ หกแล้วครับ มา มาคลิปมันสั้นไปนะ ก็เลย challenge ตัวเองเพิ่ม ประตูสองบานครบ รอบนี้เจ็ดเอ้ยประตูสามบาน อ้าเชี่ยโอเคสถิติอยู่ที่เจ็ดรอบนะครับแหม <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ลองดูขออีกรอบนึงนะเผื่อจะเจออะไรรูปแบบใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้เห็นบ้างนะครับว่าเออมันเป็นยังไง เมื่อกี้เราพลาดอะไรไปวะ อ้าวศูนย์ยังพลาดอยู่ครับ เอาใหม่ดูดีๆดูดีๆ เนี่ยเวลาอ๋อถ้าเราถ้าผมวิ่งถูกกำแพงมันจะช้าลงนะครับ เออ ก็มันจะเป็นกระถูหน่อยแล้วกัน บางทีดูไม่ทันนะเนี่ยเอ้ยเชี่ยโอ้ my god <laughs> ตกใจนะเมื่อกี้ ลองละ ผมมันจะเคาะไม่เลิกเลยอะ ลองกันนะครับ ตูสามบานครบลุงปกติ สามปะเนี่ย สาม ชิบแม่งปิดไฟมืดน่ากลัวชิบหายเลยเมื่อกี้ สี่ปะ สี่ว่ะคุณผู้ชม ไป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  นี่มา challenge ตัวเองแล้วไม่ใช่ละ เฮ้ยวิ่งดิวิ่งดิ ที่อะไรมาวะโอ้ my god น้ำน้ำ ห้าแล้วครับ น่าจะหกนะรอบนี้ หกแหละ เออ อ่าศูนย์โอเค เพราะว่าการวิ่ง challenge ของผมเนี่ย ไม่ค่อย work นะเพราะว่ามันเก็บรายละเอียดหรือ detail ไม่ค่อยทันนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามันมีหลากหลายรูปแบบเนาะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน โปรเจกต์หน้าแล้วกันนะครับถือว่าวันนี้ก็สนุกดีที่มาเล่นนะ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับ